โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทอปัตติโทอป
สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับผมคนเดิมนะฮะ เพลินจิตจากกิวอเวนเจอร์นะครับ ก็วันนี้จะมาเปิดกล่องทอง โชว์ หนึ่ง เอ็ม เราจะมาดูกันว่ามันเจ๋งหรือเจ๊งนะ มันอยู่ไหนเนี่ย ผมหาไม่เคยจะเจอเลย จะเปิดทีไรหาไม่ค่อยจะเจอ เปิดทั้งหมด หนึ่ง เอ็ม นะครับ ก็มาดูกันว่าเจ๋งหรือเจ๊ง ก่อนเปิดเราก็แบบเดิมครับ มีมนมีมนนะ โอมนะฮะ
อนันตปัจชเยอปฏิ
ฮิฮิฮิอปะทิโตอปะทิคือคือคือ ก็เริ่มกล่องแรกเลยดีกว่านะครับ จัดไปยาวๆครับผม กับ หนึ่ง เอ็ม หมวกตรงกิบิครับ ให้ชุดคาโปเอล่ารอผนึกด้วย จะเจ๋งหรือเจ๊งฮะ โอ้โห ดู <laughs> เหมือนจะเจ๊งฮะ ซัปเปอร์ อืม อะไรวะ ห้าแสนแล้วนะครับ หมดไปอย่างไวเลยครับเงิน <laughs> ทำไมรู้สึกจะเจ๊งครับ เออ หมวกเบอร์เซอร์เกอร์ <laughs> นินจา บอก ให้ คิดเนโค ปืนเอสปาโซ หลังพิมพ์ อืม อืม <laughs> ก็อีกสามกล่องนะ ชุดแวว <laughs> โอ้ยหนึ่ง เอ็ม กล่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็ เออ ขอลาไปก่อนนะ กับกล่องสุดท้ายนี้ ขอเก็บ เอ้ย ได้หมวกผูกมันนึกมานะ หมวกสไน รู้สึกแย่ครับผม เอาไงดี ก็ บอกคำเดียวว่าเจ๊งฮะ กับ หนึ่ง เอ็ม กับเปิดกล่องทอง แย่เลยครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ